สวัสดีครับพี่น้องพบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมพันไก่ครับและพันผล
ครับ
พันอ้นครับ วันนี้เรามาตีต่ออันที่ผมเห็นไว้ครับ เออไม่ใช่เขาเห็นนี่วะ <laughs> เขาไปบอกผม
เออโอเคโอเคเข้ามาให้จัดการให้เนาะ
ครับ เอาเดี๋ยวผมพาไปดูรังต่อพี่น้อง
เดี๋ยวข่าวว่าใหญ่นี่
ใหญ่ใหญ่
ว้า
ใหญ่มากเลย
ว้าย
เป็นของใหญ่อีกแล้วชอบชอบชอบเนาะของใหญ่ๆไป
ไปครับ
ค่ะเดี๋ยวที่นี่
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างในอู้จอมปลวกชัดๆเลย
นี่ครับพี่น้อง ทางเข้ามันอยู่ทางนี้ครับ นี่นี่นี่
เราตีตอนนั้นนะอ้นเนาะ
ทางเข้า
แม่แม่แม่
สายเดียวกันเลยเป็นแบบ ต่อจอมปลวก
แม่ แม่มันออกมา
ทางใหญ่มากเลยครับ
ธรรมดา
มันมียามมันมียาม
ฮะ มียาม
ผมไม่กลัวแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี่กลัวอยู่
โอ้สอง สองรูเลยพี่
สองรูกับอุดสองรูเหมือนแต่ก่อน
เอ้ยมันพรึบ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 วะ
ทำไมมันอยู่ข้างในวะเนี่ย
นี่ครับนี่ครับ
เห็นไหม
ลังต่อผม
โอ้รังใหญ่มากเลยครับ
เทียบกับตัวพันไก่กับพันไก่ไปนั่งข้างทางเทียบอย่างนี้เลยครับผม
หัวละม้อนเลยครับ จูจู
เอาเทียบเลย
สุดยอดสุดยอด
ไม่ทำอยู่หัวเต้น
หนึ่งรูสองรูครับ แปลกนะว่า ต่อรังนี่สองรูนี่
แสดงว่านอนมันเยอะตัวมันเยอะ มันทำรูออกสองทาง
ครับ เอาเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์จัดการเลยครับ เนาะ
ไปลุยแล้วทำเวลาเพราะว่าดีไม่ดีตีสองลังครับวันนี้
ดินเลย
พันไก่เห็นไว้หลายลังครับ
เล่นกันเลย
นี่แค่ลังแรกเท่านั้น
มันต้องจับคู่อ่ะมันถึงจะสบาย
ไม่ใช่ เอาละครับ
เอาครับ
นะครับ
ดินเลยครับ
มันบ่เห็นเลย
พร้อมยังหนึ่งสองสามไหม
มันมันมืด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปิดแสง
เออ
เอายัง
เอาหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
สาม โอ้
โอเคเบาๆเบาๆ
ได้เลยนะเปิดเสียงเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลย
โอเค
โอเคครับ
เบาเบาเบา
อือหื
ไม่กล้ายัดแรง
อ
โอเคจุ๊บจุ๊บไปพอก่อน
จัดไปครับจัดไป
โอ้โหอือแล้วอือแล้ว
ดูดูดูเห็นไหม
อืม
ดูไอ้ตัวทหารยามตรงนี้
ไหน
มันมีตัวนึง
อู้ฟังเสียงพี่น้อง
นั่นดิ
โอ้โหฮู้ข้าวฮู้ข้าว
ไหนไม่อยู่ตรงไหนวะ
ค่ะ
มีเสียง ฟังเสียงเลย
อุ้ย เดี๋ยวมือเลยวะ
ไม่อยู่ตรงไหน
ไม่เป็นไร
เอาครับ
มันไม่แย่ไม่แย่อย่างนี้แหละ
เป่าเป่าครับ
เราต้อง ก็เดี๋ยวถ้ามันสงบแล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดการต่อไปนะครับ
อัปเดตต่อครับ นี่รอเวลาครับพี่น้อง
ถ่ายถูกกำลังต่อในวงนี้
ฮะ
เท่เลย
อ่ะติดกล่องกัน
ครับพี่น้อง สถานการณ์เริ่ม เงียบลงนะครับ ต่อเริ่มเงียบแล้ว
นะ
ครับได้เวลาแกะ กล่องของขวัญ
<laughs> ของขวัญ
<laughs> ได้แกะกล่องของขวัญกันแล้ว ว่ามาลุ้นกันว่าจะมี
เออกี่ดัง
กี่โชค
โชคกี่ชั้นฮะโชคกี่ชั้น
กี่ลากโชคกี่ชั้นนะครับ
<laughs> น่าจะไม่ต่ำกว่าสามหรอกนะ
ผมว่าห้าเอ้า
โอเค
เล่นกันไหม
เอาอีกแหละพี่น้อง
<laughs> เล่นกันไหมล่ะ
บรรยากาศน่าจะเอาเครื่องดื่มมานั่งรอเนาะ
นี่
ลืมได้ไงฮะ
หน้าผมเก๊กห้วยนะ
เออ
เนาะ
เคยไหมล่ะพี่น้องนั่งรอบวังลังต่อ บรรยากาศสุดติ่งอะน่ะ
<laughs> สุดยอดเนาะ
อืมลังหนาเด้อลังหนาเด้อ
เนาะ พอดีเลยไปนู่นพอดีเลย
ท่านไก่เห็นไว้หลายลังเด้อสุดยอดเขาหมานจริงช่วงนี้
เป็นธรรมดาครับคนออกป่าบ่อย
<laughs>
อ่ะครับเริ่มเงียบแล้ว รอสักครู่ครับพี่น้อง
อืม
อ่าพี่น้องเราจะงวยกันแล้วครับ
งอย
อันคืองวยคือความครับเออ
ของมาดิ พลิกปุ๊บเช็คอะไรภาษากุหลาบบ้านผมก็ คือทำให้มันล่มเอ้ย
เออ
งวยงวยคือทำให้มันล่มมืออยู่ที่สวิตช์นะครับทุกคน เดี๋ยวขอขอลดแสงลงก่อน
พี่ด้วยนะ
อุ้ย
เผื่อฉุกเฉิน
อันนี้นะนี่
ไอ้จะยกกลับบ้านเลยเนาะ
เออเดี๋ยวกลับบ้านเลยค่ะแบกเลยใส่ละใส่บาไหมล่ะ โอ้โอ้โหไปไปกลับบ้านเรา โอ้พี่น้องนี่ด้านล่างมันเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ สวยงามครับสวยงาม
มันคุดเป็นหลุมเลยครับ
อืม
มันก็
เป็นแอ่งกระทะเลยพี่น้อง
เดี๋ยวจานอยู่หน้า
มีของขลังมีของดีไหมมีอะไรไหม
ของขังโอ้ซูมเลยพี่ไปไปเอาไหม
กิ่งกิ่งไม้ไต่รังต่อพี่น้อง กิ่งไม้ไต่รังต่อเด้อของดีครับผม
ของดี
โอ
มัน้ไม่ใช่อะไรเขาว่าอะไรลัง แต่แต่เวทอะไร
เอาแล้วพันไก่งวยแล้วครับ
โอ้โห
เดี๋ยวตะกร้าตะกร้า
โอ้นอน โผล่มาเต็มเลยนะเนี่ย อ๋อเตรียมไฟเตรียมฟืน
โอ้ดู ปาดแม่งหลาย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
โอ
ไปดูด้านนี้
้ สายจะไปเอาไปไว้บนอื่นเนี่ยนี่
มันตัวตัวไหนโหลดมันก็จะเป็นต่อศาสตร์ครับ
อืม
เนาะ เอาเถอะเนาะ
ต่อศาสตร์มันก็เกาะอยู่แถวนี้แหละปาดแม่มันไหม โอ้ ทำไมเป็นแม่เยอะมาก
โอ้โห
มากสุดตั้งแต่เคยเห็นมาเลยนะนี่
ลังดู อือหือโอ้หลายชั้นอีกนะฮะ
ปา ด หลายชั้นหลายชั้น ผู้ใหญ่กว่าที่คิดเนาะพานเนาะ
นี่ผมว่าหานี่หน่วยเลยเลยนะ
แต่มันเป็นชั้นใหญ่นะมันไม่ใช่ชั้นเล็ก
ว้าว อู้เมดู คือครับ
เดี๋ยวมันก็ฟื้นเด้นี่มัวแต่สะออนนี่
โอ้เป็นยังแล้ว โอ
มัวแต่เชิงล่างนี่แหละพานทั้งไงเนี่ยเชิงล่างเว้ย
้ หึ
เชิงล่าง
อ่าตัวนี้บินแล้ว
ไม่ค่อยเต็ม
จัดการจัดการฝั่งนี้ เริ่มบินแล้ว
เอาวะเอาในในมีดละผ่าน
นี่อยู่นู่น
อ๋อนี่อยู่ชัดเอวนี่
น่ะ
มันบินไม่ไหวดอกมัน
เอา ต้องให้ผมหนึ่ง มันจะเล่นงานแล้วนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน
พอเร็วพอเร็วพี่ มัน
ใช่ใช่มันก็บินไม่ไหวแล้วเอาตัวอะไรบินไหวแล้วกันเอาดูเว้ยตื่นเต้นสมจิตตรงใจ
กะว่าถูกเว้ย
จะไปต่อหรือพ่อสำนี ตัดควันใหญ่เลยนี่
ก้าวว่าจิตัด ขวนใหญ่
มันตัดยากนะตัวแบบนี้เนาะมันทำรังซับซ้อน
อย่าเล่นงานแล้วนะครับ
ครับเอาเลย เดี๋ยวนะพันไก่แป๊บนึงนะครับ อึบอึบอึบแป๊บนึงครับ อ่า
แหมกระโดดละจักเลยครับ
ลองดูพันไก่ดูมุมกล้องพันไก่กันครับพันไก่กับถ่ายคลิปด้วยกันนะครับผมส่องไก่คนหากิน
มันกระโดดมาจักเลยครับ
นี่ เอาลองก้มดูก้มแบบปกติน่ะเออ อืม ปรับมุมกล้องให้พันไก่นะครับ
เปิดไฟหน่อยครับ มองไม่เห็นครับ
เอาเลยครับผมต้องการแสงครับ โอ้ทั้งหมดก็ฉีดใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย
แรงทำลาย
ไปทำลาย
ทำลายล่างใช่ไหม
มันบินไม่ได้อุ้ย
ตกใจหมดหาเอ้ย
มันบินไม่ได้โดน
ใช่ไหม
อืมแต่ไก่ต้องทำเร็วด้วย
เออ
ผมก็กองเชียร์เลยครับ
มันทำยังไงอย่างนี้ล่ะ
อืมยอดเอ้าไก่อันนี้ไม่ได้เก็บ โอเค
อู้ล่าง
ล่างเนาะนั่นดิ ยังว่าอยู่แต่ก็เอ้า พอได้พอได้อยู่คือเก่าแหละดูความใหญ่ของมันโอ้แต่ ไม่เต็มอะเนาะโอ้ยล่างยังขับ แต่ละพอได้อยู่
ถอดไปหลายดินี่
พอได้อยู่อืม
แม่เราเองจะไปไงนี่มัน นั่นอยากใส่กาไปเลยเนาะ
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
ยังไง ใส่ตะกาไปก่อนพี่
อืม ให้ห่างไกลคนที่บินได้นี่ก่อน
มาไง
อะไร
มาไกลนะ
นี่เดมูนี่เด
มือมือกูถืออะไรนี่
อืม คิดแบบเป็น ของหวานเลย
ไม่ใช่น้ำแดงนี่นี่
เอ้ยจะใส่ตรงนี้
มันทำเป็นตูดหอยมันไม่ใช่เป็นชั้นเลยนี่
เออวนกลหอย
อืม หอย โอ
เอาละกดโอ้คนข้างล่างเอ้าไม่ต้องมัวสะอ้อนละพลาดเลย
้
อืม
สองวันจังนิดไม่ได้เลยไงบินแต่บินใส่อย่างเดียวเลยนะ
ไอ้ตรงที่ ลับๆอยู่นี่ก็ ดูว่าอย่างไรที่ดำๆน้ำแมนหมดพี่น้องแม่แม่โตะ โอ้เจอต่อลางอยู่แล้วเนาะไก่เอ้ย เดี๋ยวแกเดี๋ยวเต็มเต็มดีๆสักทีเลยเนาะ โอ้นั่นดีตรงแถวนั่นดีที่มันไม่เมานะไก่ เราเปิดมันออกมาแล้วไอ้พวกที่เสียงหึงหึง ใหญ่ไหมใหญ่จุดไหม พอหรอกคุณ ตายหวดจริงวะ
มา ไกลเกินไป
เออเอาแต่ตัวไกลๆเถอะ
มาไกลเกินไป
หมดแล้วไก่ มาเป็นเลี้ยวนี่แหละ ตัวที่เอาไปหอยบ้า ดูที่สวยด้วยหนึ่งเฮ้ย เออเดี๋ยวนี้มั้งข้าง
เออ
มันมาไหมวะ
ตะกายใหญ่เลย
ไปเถอะใหญ่จุดเถอะ
ไป
กินเองกินเอง
อืม อื้อหือจี๊ดเลย
กำลังปรึกษากันว่าจะไปเอาอีกรังหนึ่งดีไหมครับผม มีเวลาใช่ไหม
มีมี ไปเลยไป
ไปก็ไป
อ่าไปอีรังนี้ก็
ไปดูอีกรังหนึ่งครับผมครับ
ครับ
ซึ่งเจอกันในคลิปหน้านะครับอีกรังหนึ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมเนาะ
ครับ
มีอีก
เป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นอีวีพี
คลิปหนึ่งครับผม
หนึ่งดีกว่า
เนาะ นะครับไป
ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ